ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้า
จตุปัจจยาทินิ
จตุปัจจยาทินิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน
สงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็นต้น เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
นิพพานะปัจจโย
สา
ยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ยานัง ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมังยานัง
ข้าแต่พระ
ยานัง
ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ยานพาหนะนี้
ยานพาหนะนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถวายมหาสังฆทานตักบาตรพระภิกษุสงฆ์
ถวายมหาสังฆทานตักบาตรพระภิกษุสงฆ์
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีความสะอาดบริสุทธิ์
มีความสะอาดบริสุทธิ์
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
หลุดพ้นจากกิเลส ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อายุขัยยืนยาว
อายุขัยยืนยาว
ได้สร้างบารมีตลอดชีวิต
ได้สร้างบารมีตลอดชีวิต
พลาดทำไป
ที่ผิดพลาดทางกาย
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ประถมกัป
บุญกุศลใด
ที่ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้ว
ที่ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้ว
ให้ส่งผลก่อน
ให้ส่งผลก่อน
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
ได้สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย
ได้สร้างบารมีได้อย่างสะดวก
จงเป็นผลสำเร็จ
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 สาธุ
โยมมีสุขกายสุขใจอายุขัยยืนยาวสร้างบารมีไปนานๆให้มีเพียงพันวรรณะผ่องใสให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยให้ประสบ